สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dream Edge นั่นเองนะครับนะออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Shooting MOBA นั่นเองนะครับเป็น ห้า วี ห้า เนาะตัวเกมจะผสมระหว่างในส่วนของ Overwatch แล้วก็ในส่วนของเกมยิงสีของทางค่าย Nintendo Switch นั่นเองนะครับคือเวลาที่เราลงในเนี้ยมันจะสามารถกลายเป็นคล้ายๆสีของ Nintendo Switch ได้ครับนะมันเป็นลูกเล่นอีกอันนึงที่แบบน่าสนใจนะกราฟิกในเกมก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับถามผมว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะผมเห็นในจอโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ตอนตัดต่อวิดีโอนะครับคุณภาพกราฟิกก็จะลดลงนั่นเองนะครับนะมุมมองก็น่าจะมีมุมมองบุคคลที่สามอย่างเดียวนะครับนะตอนนี้เนาะตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta test นะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดท่านผู้ชมนี่โอ้โหชาร์จแบบรวดเร็วเนาะเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอกระโดดลงไปเหาะขึ้นมาครับโอ้โหสุดจัดสุดจัดอันนี้ฮิวเนาะโอเคพยาบาลในนั้นนั้นชาร์จแล้วยิงดูดดูด <laughs> โดนไปดิโดนไปดิมี skill ulti ด้วยนะท่านผู้ชมแต่ละตัวก็จะมีเอาอาวุธปืนแล้วก็ skill ที่แตกต่างกันไปตามสไตล์ shooting MOBA นั่นเองเนาะโอเคดูดโอ้โห <laughs> โดนโดนก็ไม่เดโดนก็ไม่เดดูดนี่จริงๆก็ช็อตไฟฟ้าใส่แหละผมดูดเฉยเลย <laughs> เออเดี๋ยวมาดู skill ulti กันนะครับตูมเป็นช็อตไฟฟ้าแบบอ่าใครอยู่ในรัศมีใกล้ๆนี่โดนหมดนะเนาะอือหือช็อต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 เดี๋ยวเอาเอาเลือดก่อนฮิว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 ตัวเองหน่อยเร็วดิเร็วดิลูกอ้าวโอเคได้ละช็อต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 
You know nothing.
ไม่เป็นไรคือเหมือนช่วงแรกที่เราเล่นไอเกมสไตล์เนี้ยครับมันจะเป็นในส่วนของตัว bot มากกว่าเนาะยังไม่ใช่ผู้เล่นจริงๆนะครับตรงเนี้ยที่ผมเจอก็น่าจะเป็น bot นะครับมันอยู่ในช่วงแมตช์แรกเนาะคือก่อนหน้านี้มันจะเป็น tutorial นะครับผมตัดออกไปเลยแล้วกันนะครับเนาะอยู่ไหนนี่นี่ <laughs> จะมาดูดแข่งกันเหรออะไรประมาณนี้นะครับนี่อื้อหือโหดจัดๆเลยนะครับเอา skill ulti ไปกินช็อตไปช็อตไปลูกพี่ช็อตไปช็อตไปช็อตไปอือหือ คือกราฟิกสไตล์การ์ตูนน่ารักสดใสเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีลูกเล่นระหว่างสองเกมอย่างที่ผมบอกไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ความคิดเห็นของผมอย่างเดียวนะครับผมนี่เราสามารถปลอมตัวเนียนๆไปแบบนี้ก็ได้นี่อ่าไปตามในส่วนของอสายน้ำนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปแบบของเราเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะเออนี่ถ้ามันมียิงสีนี่คือมันใช่เลยนะ <laughs> มันคือเกมของ Nintendo Switch ชัดๆ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมันอะไรเอ่ยนะครับ อะไรเอ่ย เออ อะไรอ่ะ โอเค ฟืบจำนวนคิวฝั่งเรายังนำอยู่นะครับ เนี่ย ชาร์จ เอาดิ ช็อตกับช็อตมาเจอกัน โอ้ย ช็อตผมไม่ไหวว่ะ ช็อตผมไม่ไหว โอเค <laughs> เดี๋ยวหนีก่อน หนีก่อน พยาบาลมาแล้ว โอเค ฟึบ มา โอ้โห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  คือปืนที่ผมใช้แม่งรู้สึกว่าโกงนะ คือแทบจะโดนเลยนะ เหมือนมันจะล็อกเป้าให้ประมาณนึงอะครับ เอาไปกิน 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 นี่ นี่ เรียบร้อยครับผมนะ ก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศ gameplay คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้า วี ห้า เนาะ ตัวละครเกมนี้เหมือนจะเป็นในส่วนของตัวละครแบบโลลิซะเยอะเลยนะ ดูตัวละครที่เห็นกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัวน้อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจอกับบอท โอเค เลเวลสองแล้วนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้อยู่ในหน้าเมนูล็อบบี้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราดูในส่วนของตัวเกมกันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับนะ ใครยังไม่รีบก็ยังไม่แนะนำให้โหลดมาลองเล่นกันนะครับสำหรับตรงนี้ตัวเกมยังมีบั๊กอยู่นั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญคือเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta test เนาะโหมดการเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ก็จะมี Quick Play นะครับ Team Deathmatch นะครับ แล้วก็โหมดที่ปลดล็อกเลเวลสี่ เลเวลหก อะไรแบบนี้นะครับ ยังมี สาม โหมดที่ยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับ ก็คือจริงๆมันเหมือนในส่วนของตัวเกม shooting ที่เป็น ห้า วี ห้า แล้วก็ตัวละครมี skill นะครับ แต่ตรงนี้เพิ่มในส่วนของลูกเล่นที่เราสามารถอยู่ในพื้นได้หรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครเหมือนจะเป็นสายโลลิซะเยอะเลยนะครับนะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูฮีโร่กันบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสายนะครับ นี่เห็นปะครับ อันนี้ sniper support อะไรแบบนี้นะครับมันมีตัวฟรีตัวเสียเงินอยู่นะครับ มีแท้ง คือเอาง่ายๆครับ ใครที่เคยเล่นในส่วนของ Shooting MOBA ที่มีสายต่างๆอยู่ครับ เกมนี้ก็จะเป็นสไตล์นั้นเลยนะ นี่ อันนี้ก็มีโล่นะครับ เนี่ย คือตัวละครสวยนะ นี่ อย่างกับ อาร์ วี ไม่ใช่นะ นี่ครับ sniper อันนี้ตัวที่ผมเล่นเมื่อกี้เนาะ มี skin เหมือนกันทุกตัวนะครับ เนี่ย เอ้ยเนี่ย ตัวที่ผมเล่นคือตัวนี้ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ นี่ มีนะครับสัตว์แปลกๆก็มีนะ คือสวยนะครับรอมันเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวเอามาแนะนำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูการเพิ่มเพื่อนกันบ้างนะครับอยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับเมนูคำว่า Friend เนาะแล้วก็มาที่ อันที่ห้าตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของชื่อ ไอ ดี เพิ่มลงไปแล้วก็กด add กันนะครับอย่างเช่น ไอ ดี ที่ขึ้นมาแบบนี้เรากด add ก็ได้นะครับถ้าเขารับ ก็ขึ้นเพื่อนกันนะครับถ้าเขาไม่รับก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรทำนองนี้นะครับและถ้าถามว่าเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับแน่นอนนะครับเป็น shooting แบบนี้มันเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับให้ไปทางด้านขวาบนนะครับปุ่มสีส้มนะกด play นะครับ Team Deathmatch ตรงเนี้ย อ่าตรงนี้เราจะสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้เห็นไหมครับด้านขวาตรงเนี้ยมันจะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนได้นะครับสามารถเปิดไมค์พูดคุยกับเพื่อนได้ นะครับแล้วก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะคือณตอนนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับนี่มี clan มีอะไรแบบนี้นะครับหรือมีในส่วนของผู้เล่นที่เคยเล่นกับเราก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้ก็มีนะครับนะก็สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะส่วนอื่นๆนะครับร้านค้าก็จะเป็นตัวละครหรือฮีโร่ ในส่วนของ skin มากกว่านะครับก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ setting ตัวเกมกันบ้างนะครับอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับไปที่ setting เนาะอ่ะกราฟิกนะครับตอนที่เราเข้ามาแรกๆครับมันยังไม่ได้เปิดให้เราแบบสุดๆนะเราต้องมาปรับในส่วนของ Ultra เองนะครับสำหรับมือถือใครที่แบบไหวนั่นเองท่านผู้ชมครับเนาะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปรับในส่วนของโปรไฟล์ที่เป็นอวตาร ได้นะครับนะเออแล้วก็การหันจอต่างๆตัวนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับมี gyroscope นะครับถ้ามีคนถามนะว่ามี gyroscope ไหมนะครับอื่นๆผมก็ไม่ได้เซตอะไรเนาะอันนี้จะเป็นการปรับปุ่มย้ายปุ่มนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด save นะ นี่ปรับทรงปรับเสียงนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวเกมนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม